โอ๊ยพี่ไม้หนูเจ็บนะ
จะเสียงดังทำไม
พี่ไม้ทำอะไรของพี่ไม้เนี่ยหนูเจ็บนะ
เออเกียวเกียวเกียวเดี๋ยวเกียวนั่งรอพี่ตรงนี้ก่อนนะ
อืม โอเค
เพราะว่าพี่จอดรถไกลเดี๋ยวเกียวเดินถึงห้วยขาย แต่ว่าห้ามใครแย่งกินนะ
โอเค ของดัง
เฮ้ยเกลเกลมาได้ไงเนี่ยนี่มันสวนพ่อพี่นะเฮ้ยเกลถืออะไรมาพี่ขอกินหน่อยดิซื้ออะไรมากินนะ
เออพี่ไม้อันนี้มันไม่ใช่ของหนูนะคะอันนี้ของพี่โอก
เอ้ยพี่ขอกินหน่อย
ไม่ได้
เอ้ยเกลเอามา
มันไม่ใช่ของหนูเดี๋ยวหนูโดนด่าอีกโอ๊ยพี่ไม้อีกหนูทำไมหนูเจ็บ
ถ้าเกลไม่กินพี่ก็จะหยิกเกลให้เจ็บเลย
โอ๊ยช่วยด้วยค่ะ
จะเสียงดังทำไม
พี่ไม้ทำอะไรของพี่ไม้เนี่ยหนูเจ็บนะ
ก็พี่บอกแล้วไงให้แบ่งกันกิน
นี่มันของพี่ชายหนูไม่ใช่ของพี่
ก็แบ่งกันดิคนไทยเหมือนกันน่ะ
ไม่เอาหนูไม่แบ่งโอ๊ยพี่ไม้หนูเจ็บนะ
จะแบ่งพี่หรือไม่แบ่ง
โอ๊ยอะไรอะไม้
โอ๊ย พี่ไม้ช่วยด้วยค่ะ
นี่ไม้จะมาแกล้งเกลลี่ทำไมเนี่ยพี่เรียกให้ตามไปตั้งนานแล้วทำไมไม่ไป
เออผมแค่ทักทายเกลลี่เฉยๆครับ
จริงไหมเกลลี่
ไม่จริงค่ะพี่เขาจะแย่งกินของพี่ชายหนู
เออพี่ขอโทษแทนน้องชายพี่ด้วยนะเกล พี่ขอจัดการก่อน ไม้บอกเลยใช่ไหมรู้ไหมว่าพี่เกลลี่เป็นใครจะแกล้งแทนน้องคนนี้ไงไปกันนะจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวพี่ซื้อขนมมาให้นะ
อ่า
จ้า
ตั้งนานแล้วไปเร็วกลับบ้าน
ไปเลย